ก๋วยเตี๋ยวนะครับพี่น้อง มื้อนี้
เป็นอะไร ปวดมากๆ เหรอ
เอ้า กินบ่เผ็ดปานใดครับพี่น้อง นี่บ่มีซอสพริกครับ นี่เป็นเส้นมาม่าพี่น้อง มาม่าน้ำตกเนื้อเปื่อย โอ้ย เดี๋ยวผมกินใหม่มากินแจ่ม โอ้ สีสันบ่จัดจ้านปานใดครับเนี่ย โอ้ย สั่งห่อหนึ่งครับพี่น้อง คำปูๆ ครับ คำเดียวเกือบเบิดถ้วยพี่น้อง เข้ากันครับพี่น้อง มากินใหม่ สดครับปูๆ ส่วง สดสามสี่คำเกือบหมดพี่น้อง
กางเกงมันรัดอยู่ ไปเบิ่งเข้าไปเลยนะ อย่าแล่นตากแดดที่นั่นละ อย่าตากแดด ไปไปหาที่ไปตู้เด้ออย่าตากแดดเด้อมันสิเป็นไข้มันสิได้ฉีดยาอยู่โรงพยาบาลเด้อ มันจะได้ไปฉีดยา ไปไปดูดิ
อืม